มีการเคลื่อนไหวเพื่อกดดันเอาตำแหน่งในพรรคหรือว่าในครม.อะไรอย่างนี้ด้วย
คือต้องกราบเรียนว่าเรื่องนี้นะครับเนื่องจากพรรคพลังประชารัฐเรามี ศูนย์รวม นะครับของพวกเราอยู่ที่ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับทุกเรื่องนะครับที่เราจะเดินไปข้างหน้าเราต้องปรึกษาท่านหัวหน้านะครับแล้วก็เดินไปด้วยกัน ดังนั้นในเรื่องของการ ที่จะ เกิดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตนะผมมีความมั่นใจว่า คณะกรรมการบริหารชุดใหม่โดยการนำของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะไม่มีอีกต่อไปนะครับ
ก็เลขาครับแต่ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเนี่ยมันก็มีการมองกันว่าในส่วนของเลขาธิการพรรคเนี่ย มักจะไม่ค่อยได้เป็นรัฐมนตรีช่วยกัน ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมองไปถึงการเป็นรัฐ
ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องของการบริหารพรรค กับตำแหน่งทางการเมืองมันคนละเรื่องกันนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็พร้อมที่จะทำงานในฐานะเป็นเลขาพรรค นะครับเพื่อนำพา พร้อมกับพี่น้องคณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคเดินไปข้างหน้านะครับส่วนตำแหน่งทางการเมืองไม่ผมว่ามันคนละเรื่องกันนะครับ
การประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคพลังประชารัฐยังเปิดลงมติเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ 26 คนค่ะ ศาสตราจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์เป็นเหรัญญิกพรรค นายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์เป็นนายทะเบียนพรรค และมีนายสันติพร้อมพัฒน์ นายวิรัตรัตนเศรษฐ์ นายไพบูลย์นิติตะวัน และนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองหัวหน้าพรรค ขณะที่กรรมการบริหาร 22 คน เช่นนายสมศักดิ์เทพสุทิน นายอนุชานาคาสาย นายนิโรธสุนทรเลขา นายไผ่ลิก นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ นายอิทธิพลคุณปลื้ม และนายสุชาติชมกลิ่น และถึงแม้จะมีภาพปรากฏว่าเดินทางมาปฏิบัติภารกิจในจังหวัดขอนแก่น แต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคไม่ได้เข้าร่วมการประชุมค่ะ มอบหมายให้นายวิรัตปฏิบัติหน้าที่แทน ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสอ้างอิงว่าพลเอกประวิตรติดภารกิจ แต่ก่อนหน้านั้นได้หารือกับแกนนำพรรคและได้มอบนโยบาย เน้นถึงความเป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวกัน และการเดินไปข้างหน้าของสมาชิกพรรคค่ะ